พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขออาราธนากำลัง บารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย กำลังบารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาล องค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดหนองไผ่แก้ว จังหวัดชลบุรี ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิ หากข้าพเจ้า หรือรูปนามใดก็ตาม ภพภูมิใดก็ตาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล สวดคาถาจักรพรรดิทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสจักรพรรดิสว่างผ่านมายังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ สว่าง แผ่บุญกุศล แผ่เมตตา แผ่พลังงาน ครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดชลบุรี และโดยรอบทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิตทุกรูปทุกนามทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมจิตอนุโมทนาในทุกบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ หากรูปนามใด ภพภูมิใดก็ตาม ได้เข้ามาสร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมี ณ วัดหนองไผ่แก้ว จังหวัดชลบุรี ตลอดจนได้เข้ามากราบไหว้ รูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสบุญเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่สวดจักรพรรดิ สวดคาถาเงินล้าน สวดคาถาชินบัญชรทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมบุญตั้งกองบุญฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาในทุกบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆทั่วทั้งจังหวัดชลบุรี ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นเข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส พุทธัง อธิฐามิ ธัมมัง อธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ